เหตุเกิดในงานช้างแฟร์พอทหารอดทนโกงเหล้ากับเพื่อน แต่เพื่อนโดนรุมอัด เลือดทหารลูกผู้ชายเต็มขั้น ย่อมทนทานไม่ได้ ลุยกัววัยรุ่นซ่า แต่โดนหมาหมู่7-2จนต้องเอาชีวิตไปทิ้ง แก๊งเจ็ดกัวซ่าพาพวกรุมสกลัมหนุ่ม เพื่อนทหารทนเห็นรุมกินโต๊ะไม่ไหว ลุยตอบโต้ ตำรวจปราดยาศึก แต่แก๊งกัวไม่เลิก สวมวิญญาณหมาหมู่ ซุ่มดักรอปราดเข้าใส่ ทั้งอิฐมีดไม้ สารพัดเครื่องทุ่นแรง จนสิบเอกม้อยกระรอก แล้วเพ่นหนีอุตลุดลงใต้ ตำรวจพลิกแผ่นดินล่า ได้ตัวมาหนึ่ง วัยรุ่นนับเป็นช่วงอายุที่หัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต ใครจะดีจะชั่วอยู่ที่ช่วงนี้แหละ สภาพแวดล้อมเพื่อนฝูง เป็นสิ่งที่สามารถโน้มน้าวจิตใจคนในวัยนี้ได้ง่าย ยิ่งไม่ได้รับความอบอุ่นจากครอบครัว พ่อตาย แม่มีสามีใหม่ หรือพ่อแม่แยกกันอยู่ ต่างคนต่างมีใหม่ แล้วลูกที่เกิดมาคือผู้รับกรรมจากการกระทำของผู้บังเกิดเกล้า ปัจจุบันเรื่องในทำนองนี้มีอีกมาก เพราะเมื่อเด็กขาดที่พึ่ง ย่อมก็ต้องหาเพื่อนฝูง แน่นอนเพื่อนมันย่อมมีทั้งดีและชั่ว คบเพื่อนดีเป็นสีแก่ตัว คบเพื่อนชั่วอัปราชัย ภาษิตโบราณท่านว่าไว้อย่างนั้น เมื่อคบเพื่อนชั่ว ย่อมต้องไปชั่วด้วย เริ่มแรกต้องสูบบุหรี่ แล้วมาเหล้า กัญชา และยาเสพติดอื่นๆ เมื่อไม่ได้ของก็จำใจต้องไปลักขโมยเข้ามา เมื่อเรื่องเล็กน้อยทำได้ จึงหันมาลงมืองานใหญ่ ปล้นฆ่าสารพัดก่อให้เกิดปัญหาในสังคม การแก้ปัญหาที่ดีที่สุด คือการแก้ที่เหตุ นั่นคือครอบครัว เพราะเมื่อครอบครัวอยู่กันอย่างอบอุ่น พ่อแม่ให้ความรักความอบอุ่นแก่ลูก ปัญหาเหล่านี้คงจะไม่เกิดขึ้นมาแน่นอน คงต้องขอร้องผู้เป็นพ่อเป็นแม่ จงสำเนียกให้จงหนัก อย่าเป็นผู้สร้างปัญหาให้แก่ลูก ถ้าไม่อยากให้ลูกของตัวเองต้องไปปล้นเขากิน เรื่องที่เกิดขึ้นดังต่อไปนี้ เป็นตัวอย่างของเรื่องราวที่กล่าวไว้ข้างต้น งานช้างแฟร์จัดขึ้นที่หน้าศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่เย็น เรียกความสนใจให้ชาวเมืองสุรินทร์มาเดินจับจ่ายซื้อของกันอย่างคับคั่ง ไม่เพียงเท่านั้น ชาวบ้านต่างอำเภอ ก็พากันมาเที่ยวกันอย่างล้นหลาม งานดีเพียงปีละครั้ง ใครพลาดก็แย่แล้ว ร้านรวงเปิดค้าขายของพื้นบ้านยาวเหยียด โรงเรียนต่างอำเภอ เช่าที่ขายของทำมาหากิน หาเงินเข้าโรงเรียน สุรายาเมา เจ้าหงหรือเจ้าโขง ทุกอย่างมีพร้อมสรรพ ดนตรีลิเกหมอลำ หนังกลางแปลง มีให้เลือกชมตามแต่ใครจะชอบ ร้านอาหารของโรงเรียนบ้านหนองตูมซึ่งเปิดขายอาหารประเภทเหล้ายาปลาปิ้ง เรียกชาวคอทองแดงทั้งหลายแหละ มาชุมนุมกันอย่างแน่นขนาด ที่โต๊ะริมถนนนั้น มีกลุ่มทหารประมาณ 4-5 คน มาชุมนุมสังสรรค์กันตามมีตามเกิด เป็นทหารต้องคอยนับขวด ไม่ใช่ตำรวจที่คอยนับแต่แบงค์ หลังจากล่อกันไปพอมึนแล้ว ต่างก็คุยกันถึงเรื่องสัพเพเหระ เกือบ5 ทุ่มแล้ว ยังไม่มีใครคิดเลิกราเหล้ากลุ่มที่3กำลังถูกนำมาเสิร์ฟ เฮ้ยศักดิ์เข้ามาก่อนสิวะ สิบเอกจรัญหนึ่งในนั้นตะโกนร้องเรียกหนุ่มที่เดินผ่านหน้าร้าน หนุ่มคนที่ถูกเรียกชื่อว่าศักดิ์หันมาตามเสียงเรียกแล้วเดินดุ่มเข้ามาหา เอ้า ล่อกันสักคลิปหน่อยสิวะ เอาสิพี่หนุ่มคนใหม่ไม่ปฏิเสธกระโดกพรวดเดียวหมดแก้ว พอแล้วพี่ผมจะรีบไปธุระ นัดกับแฟนไว้หน้างาน หนุ่มศักดิ์ส่ายหน้าเด็กเมื่อถูกคะยั้นคะยอให้ดื่มอีกแก้ว ตามใจก็แล้วกันแล้วผ่านมาอย่าลืมแวะเข้ามาล่ะสิบเอกจรัญร้องสั่งซึ่งนายศักดิ์หาได้ปฏิเสธไม่ หนุ่มศักดิ์หรือมีชื่อเต็มว่าพงศักดิ์ ก้าวเท้าออกจากร้านด้วยความเร่งรีบ เพราะเลยเวลานัดมาเกือบ10 นาทีแล้วพ้นหน้าร้านไปเพียงนิดเดียวได้มีเด็กหนุ่มร่างอ้วนกับพรรคพวกอีกกลุ่มหนึ่งตามมาด้านหลัง เฮ้ยศักดิ์หนุ่มร่างอ้วนร้องเรียก เล่นเอานายพงศักดิ์ชะงักหันมาทางด้านหลังทันที พลัวหมัดรุ่นๆพุ่งตรงอัดเข้าใบหน้าหนุ่มศักดิ์เต็มที่หนุ่มผู้มีนัดกับแฟน ก้นกระแทกพื้นในบัดดลชาวบ้านที่รุมซื้อของหือแตกกระจายบาทาสามัคคีเตรียมลงใส่หนุ่มผู้เคราะห์ร้ายเหตุการณ์ดังกล่าว เรียกกลุ่มสิบเอกจรัญให้เพ่นออกมาจากร้านเข้ามายังที่เกิดเหตุทันที ไอ้ห่าเอ็งเล่นพวกข้าหรือวะ สิบเอกจรัญยอมไม่ได้เมื่อเห็นพรรคพวกถูกรุมชกจึงกระโจนอาจเป็นการแก้แค้นก่อนที่เหตุการณ์จะลุกลามไปใหญ่โตตำรวจรักษาการ วิ่งพรวดเข้ามากลุ่มใหญ่จัดการแยกคู่อริออกจากกันพร้อมทั้งชี้แจงให้เลิกแล้วต่อกันต่างฝ่ายต่างยอมยุติศึกแต่โดยดีกลุ่มสิบเอกจรัญจึงย้อนกลับมาล่อหงที่สั่งมาเมื่อกี้ ไม่ถึง10 นาทีก็หมดไปอีกกลุ่ม งานจะเลิกในอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงข้างหน้านี้กลุ่มทหารตบเท้าออกจากงาน แยกย้ายไปคนละทางข้างฝ่ายสิบเอกจรัญและคู่หู นั่นคือสิบเอกทันสมัยเดินมาอีกทางเพราะต้องแบกรถจักรยานยนต์ซึ่งฝากไว้ที่ร้านค้าหน้าตลาด แม้จะมึนเมาแค่ไหนแต่ทั้งสองก็ยังสามารถประคองตัวได้อย่างสบายขณะที่เดินมาจนจะถึงสองถอทหารอดทนต้องปะกับกลุ่มวัยรุ่นที่นั่งจับกลุ่มอยู่ข้างทางเดินเข้าไปใกล้จึงพบว่ามันไม่ใช่ใครที่ไหนไอ้แก๊งวัยรุ่นที่เพิ่งประหมัดกันเมื่อไม่นานมานี้ ดูเหมือนว่าแก๊งเด็กวัยรุ่นรู้ว่าต้องมีทหารคู่อริเดินผ่านมาทางนี้อย่างแน่นอนเพราะทันทีที่เห็นต่างคนก็ต่างลุกขึ้นเตรียมปรีเข้ามาเล่นงานทั้งสองอย่างไม่รอช้า สองทหารหนุ่มชะงักเตรียมพร้อมที่จะรับมือเต็มที่วัยรุ่นสารเลวเรียงรายโอบล้อมแต่ละคนมีทั้งไม้และเครื่องทุ่นแรงอีกหลายอย่างเมื่อตระหนักว่าขืนต่อก่อนกับพวกนี้คงสู้ไม่ได้อย่างแน่นอน7-2มันไม่ใช่หนังไทยนี่หว่า รันหนีก่อนเถอะเร็ว ทั้งคู่ฝ่าวงล้อมหนีมาทางหัวถนนธนสารแก๊งวัยรุ่นฉวยโอกาสตามมาติด ไม้ท่อนหนึ่งหวดใส่ร่างสิบเอกจรัญที่วิ่งอยู่รั้งท้าย จนทรุดตัวลงเหมือนฝูงหมาป่าที่ล่าเหยื่อได้ ทั้งหมดปล่อยสิบเอกทันสมัยไป หันมาเล่นงานสิบเอกจรัญ ไม้ฟาดกระหน่ำลงอย่างไม่นับ สัญชาตญาณทหาร บอกให้สิบเอกคนเก่งสู้ แรงกายที่ยังเหลืออยู่น้อยนิด พยายามต้านสัตว์ป่าที่รุมถึง สู้หรือมึง หนุ่มร่างอ้วน มันสำรากคำพูดออกมา พร้อมฉวยก้อนอิฐบล็อกข้างตัวหวดเข้าใส่สิบเอกจรัญที่ศีรษะ เท่านั้น ทุกอย่างก็ดับวูบลง แก๊งวัยรุ่นเมื่อลงมือสาแก่ใจมันแล้ว ก็พากันรามือ วิ่งหายไปในความมืด ฝ่ายสิบเอกทันสมัย วิ่งย้อนกลับมาหาพรรคพวก ที่ชวนไปหน้าตลาดอีกครั้ง ทุกอย่างเงียบสงบ พร้อมกับร่างของนายทหารนายหนึ่ง นอนเหยียดยาวอยู่ทางมุมตึก รัน รัน เป็นไงมั่งวะ เงียบไม่มีเสียงตอบ เพื่อนทหารด้วยกัน จึงนำร่างอันไร้สตินั้น ส่งโรงพยาบาลประจำจังหวัดสุรินทร์ทันที เวลา 18 นาฬิกา วันที่ 21 พฤศจิกายน 2528 วันรุ่งขึ้น สิบเอกจรัญได้จบชีวิตลง ท่ามกลางความเสียใจอย่างสุดซึ้งจากเหล่าทหารด้วยกัน บัดนี้แก๊งวัยรุ่นดังกล่าวได้กลายเป็นฆาตกรแล้ว ความได้ทราบถึงร้อยตำรวจโทปรีชานำหาโชค ร้อยเวรแห่งสภ.เมืองจังหวัดสุรินทร์เมื่อเวลา 22 นาฬิกาวันเดียวกันนั้น หลังจากรายงานเรื่องราวดังกล่าว ให้กับผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นแล้ว จึงพร้อมด้วยพันตำรวจโทไพโรจน์เลิศวิไลสารวัตรปราบปราม พันตำรวจโทสนั่นแสงสิริลักษณ์สารวัตรสอบสวน รถไปที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดสุรินทร์ทันที จากการชันสูตรพลิกศพร่วมกับแพทย์โรงพยาบาลดังกล่าว พบว่าสิบเอกจรัญผู้ตาย ถูกทำร้ายด้วยของแข็งที่บริเวณศีรษะด้านซ้ายเหนือกกหู แผลเจาะลึกถึงกะโหลก มีบาดแผลฉีกขาดที่ข้อมือซ้าย ยาว 15 เซนติเมตร แขนท่อนบนด้านขวา ยาว 10 เซนติเมตร นอกจากนี้ตามร่างกาย ยังมีรอยช้ำเป็นจ้ำๆเต็มตัว หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มอบศพให้ร้อยตรีดุลยทัศน์ อิ่มอ้วน ผู้บังคับหมวดปืนเล็ก ประจำรอย 23 ผ่าน 3 เจ้าสังกัดผู้ตาย นำศพไปเพื่อรอญาติมาติดต่อภายหลัง ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินทางไปตรวจสอบยังบริเวณสี่แยก ถนนหลักเมือง ติดกับถนนธนสารที่เกิดเหตุ ซึ่งจากการตรวจค้นพบอิฐบล็อกบินเปื้อนเลือด ตกอยู่ข้างบริเวณตึกที่กำลังก่อสร้างใกล้กันนั้น ซึ่งสันนิษฐานว่า เป็นก้อนเดียวกับที่แก๊งวัยรุ่นใช้ฟาดสิบเอกจรัญจนถึงแก่ความตายดังกล่าว สำหรับแก๊งวัยรุ่นแก๊งนี้ เจ้าหน้าที่ทราบแล้วว่าเป็นใคร มี 4 คนที่ทราบชื่อแล้วได้แก่ 1. นายจิรศักดิ์หรืออ้วน 2. นายเจริญ หรือหนิม 3. พลเกียรติธารา และ 4. นายวิสิทธิ์ จากการสืบทราบของพันตำรวจตรีสนั่นแสงสิริลักษณ์สารวัตรสอบสวนสภ.เมืองจังหวัดสุรินทร์ทราบว่านายเจริญหรือหนิมหนึ่งในคนร้ายหลบหนีอยู่กับญาติที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ พันตำรวจตรีสนั่นและกำลังเจ้าหน้าที่อีกจำนวนหนึ่งได้เดินทางไปจับกลุ่มได้โดยละม่อมจึงนำตัวมาทำการสอบสวนที่สภ.เมืองจังหวัดสุรินทร์ในชั้นแรกนายเจริญให้การสารภาพแต่ภายหลังกลับให้การในภาคเศษ อย่างไรก็ตามนายเจริญได้กล่าวถึงพรรคพวกที่เหลืออันได้แก่นายเจรศักดิ์หรืออ้วนพลเกียรติธารา นายวิสิตได้หลบหนีไปทางใต้คาดว่าคงไปทำงานตามเมืองแร่แต่ไม่ทราบว่าเป็นที่ใด นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังทราบต่อไปอีกว่านายเจริญผู้ต้องหาเคยต้องคดีฟันทหารจนบาดเจ็บสาหัส ที่ห้วยเสนียงเขตอำเภอเมืองสุรินทร์ติดคุกได้ไม่กี่ปีจึงย้อนกลับมาก่อคดีอีกสำหรับแก๊งวัยรุ่นที่เหลือเจ้าหน้าที่คาดว่า คงจะได้ตัวทั้งหมดในไม่ช้านี้ พร้อมกับขอความร่วมมือจากประชาชนด้วยว่าหากใครพบเห็นหรือสงสัยว่าเป็นคนร้ายแก๊งนี้กรุณาติดต่อที่สภ.เมืองสุรินทร์โดยด่วน ครับนี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ